ป๊าดแม่เฮ็ดหยังอยู่น่ะแม่
โอ้สิได้กินอยู่บ่นี่นะมัทฉะอะแม่สิบ่ตาตั้งบ่รู้อย่าเอาหลายหลายว้ายเอานิดนึงเอาโอเค ใส่ตรงนี้ละจ้ะทีนี้หนูก็ฝนไงลูก ให้กระชอนให้มันอย่างนี้ นี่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 อ่า
โอ้
อ่า
เนี่ยอากาศอีก
โอ้ยจะตักอีกได้ไงอะก็กินแค่นี้เพราะว่ามันเจ้มจนแล้วอะลูก
แม่เอาคนเลย
นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แม่ใส่น้ำด้วยใช่ไหมอ่ะ
ใส่ครับ นี่อย่างนี้ครับโมบุญครับ
ใส่น้ำแม่จะ เดี๋ยวโมไปเอาน้ำให้แม่
แม่เอามาแล้วครับ
ไหนขอดูได้ไหมอ่ะ
นี่นี่มันต้องเป็นน้ำแบบอุณหภูมิหกสิบห้าถึงแปดสิบห้าองศา
อันนี้คืออะไรแม่อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะ
อันไหนครับ
อันนี้อ่ะ
อันนี้คือมัทฉะลูก ระวังอันนี้นี่มัทฉะนี่นี่อ่ะเสร็จปุ๊บแม่ต้องใส่น้ำว้ายเดี๋ยวก็หายหมดหรอกเดี๋ยวอ่ะดมดู เดี๋ยวมะเหง่จะกินหัว
นี่ เดี๋ยวมัน มันไม่หอม
นี่มันทำอย่างนี้
อะ
ใส่น้ำเข้าไปอย่างนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
คุกคุกเลยใช่ไหมอะ
อ่าใช่แล้วก็คุกกี้คุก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 เห็นไหม
ไม่ขอได้ไหม
อ่าได้ เป็นไง ว้าว อย่างนั้นเลยลูกโอ้โหอย่างเป๊ะเลย
หอมมาก
หอมเหรอไม่ว่าแก้วนี้ของแม่น่ะ ต้องอร่อยแบบสุดยอดแน่เลย เพราะว่าเป็นแก้วที่ทำด้วยความรักของโมบุญใช่ไหมครับ
ถ้าดูนี่สิ
ว้าว เอาอีกลูกเอาอีกเขย่าเอ้ยไม่ใช่เขย่าคนคนฝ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 นต่อฝนต่อฝนต่อ ใช่ใช่ใช่เอาให้มันเกิดฟองนะลูกนะ โอ้ยอย่างดีเลยแต่ว่าอย่าทำแหลงเด้เดี๋ยวใหม่แม่แตกเด้เออเดี๋ยวใหม่แม่แตก เออ เอาอีกเอาอีกทำทำเร็วๆอ่ะเร็วๆอ่ะให้มันเกิดฟองอ่ะเออมันเป็นการตีอากาศอ่ะลูกเข้าไปในเข้าไปในชาเขียวว้าวหอมไหม
หอม
หอมสุดๆไปเล
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ย
เปิดโลชิ
มังเงกนี่ เอาไว้เปิดวันพรุ่งนี้สิตอนที่แม่จะกินอีกอะหรือว่าก่อนขึ้นเวรอะโอเคป่ะนี่ทำอย่างนี้อะ
แม่ขอได้ไหม
อ่ะเอาอีกอ่ะสิได้กินบ่เนาะแก้วนี้โอ้โหว้าว
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
ว้าวเสร็จแล้วไหนแม่ตีไข่ผสมดูสิ
แม่กินได้ไหมอ่ะ
ใครจะกินครับ
แม่ไปกินในห้องนู้นดีกว่าช่วงนี้มันร้อนอ่ะ
ได้สิ ตรงนี้มันร้อนอ่ะ
ไปกันเถอะ
ไปได้ได้เนี่ย หอม หอมฉุย หอมฉุยนี่ถูกไหมอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะแม่
เนี่ยแม่จะลินใส่แก้วของแม่
นี่อะไรก้นอยู่มากทีนี้อะ
อะไรลูก อันนี้แม่ใช้ขออนุญาตใช้ผ้าชะคินเนี่ยเนี่ยผ้าชะคินเนี่ย เป็นตัวจับเพราะมันร้อนอ่ะ ว้าว โอ้หัวลูกอาจจะมุดเข้าไปแล้วอะลูก หัวลูกจะมุดเข้าไปแล้วอะ
แม่ห้ามเอารีโมทใช่ไหมอ่ะ
ครับ เนี่ยน่ากินที่สุดมามาหอมด้วยกันลูกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮู้
เป็นไง
ฮู้
เป็นไง?